6 โมงครับผม6 โมงเที่ยวนี้ก็จะไปอุบลศรีสะเกษครับผม รถชานเมืองมาจากโคราชเนาะ ผู้โดยสารก็พร้อมนะไปศรีสะเกษอุบลครับผม มาแล้วมาแล้ววันนี้ดูรถไฟให้สะใจไปเลยครับผมกระช่างใหม่ซิลสุรินทร์ไทยแลนด์ตื่นแต่เช้ามาผมวันนี้ ตื่นตั้งแต่ตู้ตี 4นู่นน่ะ เผาขี้ตามาแต่ตี 4ครับผมมาแล้วมาแล้ว ตื่นเช้าผมตื่นแต่เช้าก็จะได้ภาพที่สวยอย่างเงี้ยผมกระช่างใหม่ซิลสุรินทร์ไทยแลนด์มาดูบรรยากาศในสถานีรถไฟสุรินทร์ครับผมตื่นแต่เช้าผม ตื่นแต่เช้าเนาะตื่นมาจากอำเภอขวาวสินรินทร์แหล่งผลิตผ้าไหมแหล่งผลิตเครื่องเงินครับผมแหล่งผลิตข้าวหอมมะลิ ว่างๆก็จะพาไปดูทุ่งนาครับผมวันนี้ก็เข้าในเมืองครับผมมาทำภารกิจเข้าออฟฟิศ มาทำงานเนาะตื่นแต่เช้าคิดได้ก็ต้องรีบทำครับผมมีโอกาสก็ต้องรีบทำ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับผมมาแล้วครับผม ไฟมาแล้วครับผมไฟมาแล้วบรรยากาศครับผมยืนรอรถไฟเช้าไปทำงานครับผมตื่นแต่เช้าไปทำงานกัน นั่งรถไฟไปทำงานเมื่อเช้าก็ส่งไปเข้ากรุงเทพไปแล้วไปทำงานที่กรุงเทพไปแล้วแต่เช้า ฝั่งนู้นก็ <laughs> หมาหอน <laughs> ตื่นแต่เช้าก็หมาหอนอย่างเงี้ยครับผม <laughs> ก็ช่างใหม่ซิลสุรินทร์ไทยแลนด์ ดูดิ ตื่นแต่เช้าผมตื่นแต่เช้าเหมือนเดิมครับผม พี่ไปทำงานอุบล พี่ก็ไปศรีสะเกษ มาอย่างน้อรถไฟมาอย่างน้อน้องคนสวยอยู่ไหนน้อคนสวย ตื่นแต่เช้าเลยไปอุบลไปศรีสะเกษ เป็นนักศึกษาม.อุบลไปสัมภาษณ์น้องกัน เราชอบสัมภาษณ์ มาแล้วไปแล้ว น้องไปไหนครับ
ศรีสะเกษค่ะ
อ๋อคิดว่าไปอุบล <laughs> ไปทำงานเรียนครับ
<coughs> ไปทำงานค่ะ
อ๋อตื่นแต่เช้าเนาะไปทำงานศรีสะเกษ
ใช่ค่ะ
ตื่นแต่เช้านั่งรถไฟเท่าไหร่ครับค่าโดยสาร
20 บาทเอง
โอ้ถูกนะนั่งมอเตอร์ไซค์ไปปากซอยบ้านเองไม่แพงกว่านี้
กินมังคุดไหม
ฮะ
กินมังคุดไหม
ขอบคุณครับพี่ <laughs> ใจดีมากพี่ให้กินมังคุด <laughs> พี่มาจากไหนระยองเปล่ามังคุดมาด้วยเนี่ย
ใช่ครับ
อ๋อจากระยองเนาะ ไปทำงานระยองมาเที่ยวลงแวะเที่ยวสุรินทร์แล้วก็ไปศรีสะเกษต่อ <laughs> สุดยอดมาก พี่บอกกินมังคุดบอมาแล้วรถมาแล้วครับผมมาแล้วครับผมเช้านี้มาแล้วโชคดีพี่โชคดี
ครับให้ชิมไหม
ครับไม่เป็นไรพี่ขอบคุณครับผมขอบคุณอะไรไม่เอาครับขอบคุณครับ นี่คือความมีน้ำใจคนไทยวันนี้บอก รถชานเมืองมาแล้วมาจาก เที่ยวนี้น่าจะมาจากไหนเนาะรถชานเมืองผม แล้วว้าว beautiful beautiful
ขบวนรถเทียบชานชาลาที่1เป็นขบวนรถดีตราท้องถิ่น เที่ยวขึ้นขบวนที่ 425รับส่งผู้โดยสารปลายทางสถานีอุบลราชธานีครับ มีตัวโดยสารเป็นที่เรียบร้อยเตรียมสิ่งของสัมภาระของท่านที่จะโดยสารบนขบวนรถ จัดหาที่นั่งให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขบวนรถที่นี้นะครับออกจากสถานีสุรินทร์แล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารสถานีบุรศรีเมืองพีกระโดนขอเป็นสถานีต่อไปครับ
แล้วเที่ยวหนึ่งครับผม ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เนี่ยวันนี้หลายๆขบวนขบวนนี้เป็นขบวนชานเมืองครับผม รถชานเมือง รถชานเมืองไปศรีสะเกษ20 บาท 20 บาท 20 บาท ไปศรีสะเกษ20 บาท เที่ยวนี้จากลำชีครับผมจากสุรินทร์เนาะลำชีไปอุบลครับผมรถชานเมือง เที่ยวนี้ลำชีไปอุบลครับผมเที่ยวนี้ไปแล้ว
ผมต้องยิ้มไหม
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอบคุณครับ <laughs> ไปไหนไปอุบลเลยพี่
สีเขียวครับ
อ๋อศรีสะเกษอ๋อ ขายข้าวหลามเนาะ คนศรีสะเกษมาขายสุรินทร์คนสุรินทร์มาขายศรีสะเกษ <laughs> ขายข้าวหลามเนาะแต่